อยู่ไหม ไม่อยู่ปล่อย ไม่ปล่อยเหี้ยได้ไหม ไม่อยู่นะ
My life be like, ooh, ah, yeah.
โก๋โอม พาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโกโอม พาลุยนะครับวันนี้ก็พามาตกปลาช่อนนะครับหมายธรรมชาติทั่วไปเลยนะครับผม เป็นหมายข้างทางนะครับ ไม่รู้จะมีตัวเปล่าน้ำใสวิ่งอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาหาตัวดูนะครับว่ามันจะได้สักกี่ตัววันนี้ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโกโอม พาลุยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในหมายเลยนะครับผมวันนี้ก็น่าใช้เจน1เจน2นะครับผม เป็นกบยางนะครับ เดี๋ยวเราดูหมายนี้เลยครับผม ว่าจะมีตัวไหมน้ำใสอย่างนี้ อุ้ยมันไม่อยู่วะ ไม่โดน มันกัดไม่โดน มันวัดเฉย เดี๋ยวไม่ ไม่โดนหน่อยทุกคน ผมนึกว่าโดน เฮ้ยกัดไม่โดน
กัดไม่โดน
กัดแล้วกัดแล้ว กุ้ยไม่อยู่ แม่งเอ้ยดึงคัน เจ็ดงัว แม่ง เฮ้ยมีขยับมีขยับ มีขยับใหญ่มีขยับใหญ่ มีขยับใหญ่ทุกคน แม่งขยับใหญ่เลยตัวนี้ อยู่ไหมอุ้ยไม่โดน ไม่โดนทุกคน หายเป็นไหน หายจริงว่ะ หายจริงอ่ะทุกคน อยู่ไหม แม่งเอ้ยปล่อยตัวเล็ก ตัวที่4ของค่ำคืนนี้นะครับ กัด เจ้า Gen 1 FGS พัดนะครับโอ้โหทะลุได้แล้วต้องเอาอีกแล้วครับ ฝากไว้ด้วยครับ Gen 1 FGS พัดนะครับ สีส้มนะครับรอบนี้ แจ๋วแจ๋ว โอ้ เอ๊ะไม่อยู่เลยอะไรวะ บ้าจริง ก็สายวิ่งนะ ไอ้ป๊อก ไม่อยู่ครับทุกคน มันปล่อย อยู่ โดนเต็มๆไป ตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชม ร้อนๆตื้อๆหน่อยแม่งเอาไว้เหรอ ต้องตื้อ นี่ครับเจนวัน FJS พัดนะครับผมเต็มปากเต็มคำนะครับผม ไซส์กำลังดีครับ มาแล้วครับตัวแรก นี่ครับพักเที่ยงกินข้าวก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปลุยต่อ นี่หาปลาก็กินหาปลาช่อนกินปลาดุก <laughs> ด้วยอาจารย์ ร้อนๆ ตกได้โอเลี้ยง กินข้าวสิก็ลุยหมายต่อครับดูหน้าท่อ ได้ครับ โอ้โหลม ไปหน้าท่อพื้นลมจวน ลมแรงโพด ก็ดูไม่ลงหน้าท่อ ลงหน้าท่อ อุ้ย กัดไม่โดน เอาว่ะ มีตัวว่ะ แม่งกัดไม่โดนเฉย หายไปไหนแล้วล่ะ ไปครับหาตัวต่อไปครับ ลองใหม่เดิมเนี่ย อุ้ยไม่อยู่โอ้โห นึกว่าอยู่แล้ว เห็นดึงคันตุ้ยตุ้ยตุ้ย พลาดเลยแม่งกัดที่ตะกี้ กัดไม่โดนทุกคน แม่งกัดไม่โดน อยู่ เต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำไซส์สวย บอกแล้วข้างคลอง ข้างของรู้เรื่องครับ แม่งไปตีอยู่ในลงในร่องแม่ง กัดเจ้าเจนวันเหมือนเดิมครับน้องขาวโบ้ครับเต็มปากเต็มคำเลย ไม้แรกกัดไม่โดน นี่ครับอุ๊แม่ง กัดคนนะไง ดุนะมึง นี่ เต็มปากเต็มคำเลยครับกับเจ้าเจนวัน FGS พัดนะครับไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับฝากไว้ด้วยครับเจนวัน FGS พัด ของแท้ ตัวที่2มาแล้ว อยู่ รอบนี้อยู่ กับเจ้าเจนวันครับ FGS พัดนะครับ ตาเบ็ดพริกครับเต็มปากเต็มคำเลยครับ ปลาช่อนป๊อกนะครับฝากไปด้วยครับ เจนวัน FGS พัดนะครับน้องขาวโบ๊ะครับเต็มปากเต็มคำไปสิครับ ตัวแรกของวันวัดหลุดทั้งวันวันนี้ จะเที่ยงแล้วเพิ่งได้ โอเคครับตัวนี้เก็บไว้ก่อน ถ้าไม่ได้ยังไงค่อย ปล่อยมัน ลองดูเวิร์กนี้ครับน่าจะมีไซส์10 <laughs> ปั๊ม ไหนวะไซส์10เฮ้ย โดนว่าแล้วต้องมี ว่าแล้วต้องมี ว่าแล้วต้องมี <laughs> ไอ้ป๊อก <laughs> ตัวที่3ครับกับเจ้าเจนวัน FGS พัด น้องขาวโบะ ของพี่ โอ้โหทะลุตาแบบนี้ต้องเอาแล้วแหละว่าจะปล่อย ฝากไว้ด้วยครับเจนวัน FGS พัดน้องขาวโบะ ไม่อยู่ปล่อย แม่งปล่อยเหี้ยเสียดายไหม มันว่าอยู่แล้ว กันไม่โดน กัดข้าง หลุดลาวอะไรวะ แม่ง
เราไม่ตะกลื้อแต่สุดท้ายแม่มันไม่มันได้ตบโคตรดีเลยโอม
โคตรดูเอากูบอกให้ตบของกูนะ
โคตรดึงง่ายเลยต้น ไปกับคนอีสานอยู่กับคน
แม่งเริ่มจะเข้านี่เว้ย ติดกิ่งไม้แล้ว
ติดครับ เหี้ยหลังไปดูครับ
ดูเป็นเลย
เมื่อวานแม่งตี10ไม้เป็นคลื่น10ไม้เลยกูบอกให้
รออีกสักเดือนนี่น่าจะมีสัก2 คอก
โลกง่าย
นี่ก็เอาไปทำกระดาษดับเบิลเอป่าวะ แต่ถ้าที่เห็นต้นใหญ่จริงๆก็นู่นนะที่ศาลาที่เราไป วันนั้นฝนตกอะ
เฮ้ยไม่โดน
มาแล้ว มาเป็นคลื่นเลยนะ
อยู่ โอ้ไปทางนู้นโอ้
เดินอ่าวไป
โอ้นั่นติดลิฟต์ อยู่ไหม ไปแล้ว
ป่วย
มันโดดว่ะ เชี่ย
ไม่ได้แดกไป
โดด เจ๊แม่โดดมาติดกิ่งไหม
จบใช่
เชี่ย ครับวันนี้ก็จบทริปไปอีก1วันนะครับผมวันนี้ก็ได้มา5แต้มนะครับผมได้4แต้มทีมงานได้อีกแต้มหนึ่งนะครับปลาไซส์ป๊อกๆทั้งนั้นนะครับ อากาศมันร้อนๆยังไงไม่รู้ พระเอกของงานก็เจ้าเจนวัน FGS พัดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครยังไม่มีใช้ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับเจ้าเจนวัน FGS พัด ของเขาดีจริงๆ ฝากไว้ด้วยครับทริปหน้าผมจะไปลุยกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไป let's go.